ครับ สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Naiwaen ลงทุนนะครับ ก็ ผมนะครับ Naiwaen ลงทุนก็เป็นนักลงทุน full time นะครับ ก็เริ่มต้นจากการเป็นพนักงานบริษัทธรรมดานะครับ แล้วก็ผันตัวเองนะครับมาลงทุนหุ้น นะครับ เดี๋ยวผมขอขยับนิดนึง โอเคครับ ผันตัวเองมาลงทุนหุ้นเมื่อประมาณสักสิบปีนะครับ ที่ผ่านมาแล้วก็ ทำให้ผมเนี่ยสามารถที่จะ ออกจากงานประจำได้นะครับ แล้วก็เป็นนักลงทุนเต็มตัวหรือเรียกว่า full time นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามัน ทำได้ยังไงแล้วว่าเราจะเป็นนักลงทุน full time เนี่ยเราจะต้อง ทำอะไรบ้าง มีคุณสมบัติอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ก็เริ่มต้นอย่างไรนะครับ ก็ที่ผมเริ่มต้นเนี่ยก็คือประมาณสัก สิบปีนะครับ สิบปีแล้วนะครับ ที่ผ่านมาก็ช่วง ปีนี้มัน สองพัน ยี่สิบเอ็ด ใช่ไหม ก็เริ่มที่ช่วงปี อ่า สองพันสิบเอ็ด โดยประมาณนะ โดยประมาณ สองพันสิบ สองพันสิบเอ็ด ประมาณเนี้ยนะครับ ก็ก้อนแรกเลยต้องบอกตรงว่าลงทุนด้วย สามหมื่น นะ แต่ว่า ผมเองก็ไม่ได้ ไม่ได้แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ ใช้เงิน สามหมื่น แล้วก็ทะลุขึ้นมา เป็นหลัก หลักล้าน หลักหลายล้านจนแบบออกจากงานได้อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ ก็คือมีการเติมเงินเข้าไปเรื่อยๆนะครับ แต่ก็ด้วยเงินของมนุษย์เงินเดือนนะครับ ซึ่งก็คงเข้าใจกันดีเนาะ คนที่เป็นมนุษย์เงินเดือนคงจะเข้าใจว่า เงินมันไม่ได้เยอะหรอกนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็มาศึกษาด้วยตนเองนะครับ ลงทุนไปลงคอร์สพื้นฐานหุ้นด้วยนะครับ ก็ คอร์สที่ลงก็ ลงไปเยอะเหมือนกันนะนะครับ แต่ว่าก็ ก็ไม่ไม่เล่ากันละกัน แต่ว่าก็คิดว่าแต่ละคอร์สก็มีประโยชน์นะครับ แล้วก็ตัวแรกที่ผมเริ่มเทรดก็คือ KBank นะครับ KBank เป็นตัวแรกเลย แล้วก็ได้กำไรนะครับ ซื้อไป หกสิบ บาทนะต่อหุ้น ตอนนั้น แล้วก็ขายไปที่ เจ็ดสิบ บาท แปดสิบ บาท ประมาณเนี้ย ดีใจมากครับ <laughs> ดีใจครับ เออ เฮ้ย มันมีวิธี ง่ายขนาดนี้เลยเหรอ อะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ย่ามใจไง ใช่ไหม ไปทุ่มซื้อหุ้นตัวหนึ่งนะ เป็นหุ้นวัฏจักรนะครับ แล้วก็บาดเจ็บอย่างหนักเลยล่ะนะ ขาดทุนหลักแสนเลยนะ หลักแสนเลย ซึ่งเป็นอะไรที่หนักมากนะ สำหรับคนที่ เป็นพนักงานประจำ จริงๆก็เป็นราชการด้วยนะครับ เงินเดือนไม่มาก อ่า เงินเดือนหลักหมื่น เหมือน เหมือนคนทั่วไปนะครับ <coughs> แต่ว่าบาดเจ็บเป็นขาดทุนเป็นแสนน่ะ ก็ลองคิดดูนะ <laughs> ว่าเจ็บขนาดไหนนะ ถึงแม้เม็ดเงินในตอนนั้นถ้าเทียบกับตอนนี้โอเค นะครับ ก็ตอนนี้ก็ดีขึ้นเยอะ แต่ว่า ตอนนั้นอ่ะมันเงินน้อยก็จริงนะ แต่มันเจ็บหนักนะนะครับ น้อยในตอนนั้นนะ แต่ว่าจริงมันไม่น้อยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะคิดว่าเฮ้ยเงินหลักแสนมันน้อยเหรอพี่ว่าเฮ้ยมันไม่น้อยนะ เพราะผมก็เริ่มจากหลักหมื่นนะ อ่ะทีนี้ก็ มีคำถามนะครับ ถามผมมาเยอะนะครับ ว่าเอ้ยทำงาน office time เนี่ยมันจะมีเวลาเล่นเหรอนะครับ เริ่มต้นยังไงดีลงทุน เริ่มต้นทำยังไงนะครับ ก็จริงๆแล้วถ้าเราทำงาน office time เนี่ยผมต้องก็ต้องยอมรับว่าเราก็ต้องใช้เวลาเลิกงานนะครับ ศึกษาหุ้นนะครับ แล้วก็ วิธีนะครับ คนเล่นคนเล่นมันก็จะมี technical กับพื้นฐานถูกไหม ถ้าคนเล่นแนว technical เนี่ยโอเค คุณต้องเฝ้าหน้าจอตลอดแหละเนาะ หลายอย่างที่รู้ๆกันนะ แต่คนเล่นพื้นฐานเนี่ยไม่ต้องไม่ต้องไปเฝ้าหน้าจอตลอดนะครับ แต่ว่าผมเองยอมรับว่าผมก็ดูกราฟด้วย ผมเพิ่งมาดูช่วงหลังๆนะ แต่ว่าเราก็ดูเพื่อที่จะหาจังหวะซื้อ พอเราซื้อเสร็จปุ๊บ เราก็ปล่อยนะ พอเราก็มานั่งเช็คดูนิดหน่อย ถ้ามัน มันยังดีอยู่ ทรงมันยังดีอยู่นะ เราก็ก็เฉยอะหรือว่ามันอาจจะเสียทรงไปบ้าง แต่ว่ามันเป็นการปรับฐานเราก็ ก็อย่าไปตกใจง่ายเกินไปอะไรเงี้ย แบบเนี้ยเราก็จะต้องไม่เฝ้าหน้าจอนะ ผมบอกเลยว่าตอนที่ตอนเนี้ยที่ผมออกมา เป็นนักลงทุนเต็มตัว ผมก็ไม่ค่อยได้ดูจอเท่าไหร่ นะครับ อาจจะดูในมือถือ แต่ว่าดูที่แบบดูราคา แต่ไม่ได้ดูกราฟ ไม่ได้ดูจอว่า จริงๆ ผมไม่ได้ใช้สตรีมมิ่งในการเทรดหุ้นเลยนะ ใช้หน้าจอแบบโบราณโบราณเลยในเว็บไซต์ของหน้าโบรกเลยนะครับ ซึ่งมันดีตรงที่ว่ามันไม่มีการเปลี่ยนแปลงไงมันนิ่งไง <laughs> จิตมันเลยนิ่งไปด้วยนะ แต่ว่าแล้วแต่อันนี้คือไม่ได้บอกว่ามันดี คือบางคนก็อาจจะเหมาะสำหรับการที่เทรด ดูหน้าจอด้วยสตรีมมิ่งนะ อันนี้คือแล้วแต่แล้วแต่คนนะครับ ไม่ได้บอกว่าแบบนี้จะดีหรือไม่ดีนะ ไม่ต้องเฝ้าหน้าจอนะ ถ้าทำแบบนี้ทำแบบพื้นฐานนะครับ ถามว่าเริ่มต้นยังไง เริ่มต้นเลยครับ อย่าไปรอครับ เริ่มต้นได้ทันทีครับ เพราะว่ายิ่งยิ่งคุณ ไม่เริ่มหรือว่าคุณกลัวเนี่ยมันก็ คือผมว่าเวลาเนี่ยเวลา มันที่จะสร้างประสบการณ์ให้เราเนี่ยมันสำคัญนะครับ ถ้า ถ้าเราปล่อยเวลาไปเฉยๆแล้ว คือประสบการณ์เนี่ยมันต้องมาจากการลงทุนจริงนะ อ่า ถ้าประสบการณ์จากการที่เรารู้ทฤษฎีอ่านหนังสือไป take course ลงทุนอะไรเงี้ยมันก็ได้ระดับหนึ่งนะ แต่ว่าประสบการณ์จริงๆเนี่ยมันสำคัญกว่านะ ผมว่าเริ่มได้เลยนะ หลักหมื่นหลักพันเดี๋ยวนี้เริ่มได้แล้วครับ สบายมาก ในยุคผมเนี่ยจริงๆตอนผมเริ่มต้นเนี่ยสามหมื่นเนี่ยผมไม่สามารถซื้อหุ้นได้นะ ผมก็ไปซื้อกองทุน เพราะว่าตอนนั้นรู้สึก ก็จะมีขั้นต่ำแต่ผมจำไม่ได้ละ จนผม รวบรวมเงินได้ก้อนก้อนหนึ่งอะนะ แต่ว่าจุดเริ่มต้นจริงๆก็คือหลักหมื่นนะครับ ถึงถึงไปเปิดบัญชีแล้วก็ซื้อขายหุ้นได้นะครับ แต่ก็ด้วยเงินแบบ ก็ไม่ไม่เยอะเท่าไหร่หรอกนะ ก็ประมาณแสนกว่าบาทหรือไงเนี่ยประมาณเนี้ยนะนะครับ ระหว่างทางผมก็เก็บผมเป็นคนเก็บเงินเก่งอะนะครับ ตอนผมทำงานประจำเนี่ยเงินเดือนไม่ได้เยอะมากเลยนะ ผมยัง บ้านที่ผมซื้อเนี่ย ผมยังดาวไปตั้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ สมัยก่อน นะครับ ก็คือใช้เงินเก็บดาวเนี่ย คือ คือผมพื้นฐานเป็นคนชอบเก็บเงิน เก็บเงินเก่งอยู่แล้วนะ ผมว่าคนที่ เก็บเงินเก่งเนี่ยมีข้อได้เปรียบนะ กับกว่าคนที่ใช้เงินเก่ง แต่ว่าไม่ได้บอกว่าคนที่ใช้เงินเก่งไม่ดีนะ ดี แต่ว่าคุณใช้เงินเยอะ คุณก็ต้องหาเงินให้ได้เยอะด้วยนะครับ ถ้าคุณ ใช้หาเงินได้น้อย แต่ใช้เงินได้เยอะ อันนี้มีปัญหาละนะ <laughs> แต่ผมว่าเป็นคนหาเงินได้ไม่เยอะนะ แต่ก็เก็บเงินได้เยอะ อ่า อันนี้มันก็เลยไม่เป็นปัญหาไงนะ อ่ะ ต่อ mindset ทัศนคตินะ ในการลงทุนนะครับ ก็จริงๆผมอยากจะบอกว่าไม่ควรคิดว่าตลาดหุ้นเนี่ยมันทำกำไรได้ง่ายๆนะ ผมเห็นทุกคนที่คิดแบบนี้เสร็จทุกคนเลย นะครับ คือมันจะมีบางช่วงนะที่มันทำกำไรได้ง่ายนะครับ แต่พอพ้นช่วงนั้นไปแล้วเนี่ย อ่า เหมือนก็ตอนที่ผมได้ K-Bank อ่ะนะ ผมก็ ย่ามใจไง แล้วผมก็ไปเสียหายหนักเลยนะ เรียกว่าขาดทุน ไอ้กำไรที่ได้ก็ขาดทุนไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย นะครับ ผมว่าไม่ควรคิดแบบนี้นะ เป็นความคิดที่ไม่ดีนะครับ ตลาดหุ้นเนี่ยถือว่าเป็นขั้นสุดของการเอาตัวรอดนะครับ ถ้า ถ้าคุณอยู่รอด คุณคิดว่าการทำธุรกิจ อ่า เป็นพนักงานกินเงินเดือนนะ ทำธุรกิจส่วนตัว อ่า ลงทุนหุ้นเนี่ย บางทีนักธุรกิจเก่งๆเนี่ยมาเล่นหุ้นเนี่ยเจ๊งเยอะนะครับ หมอเก่งๆมาเล่นหุ้นก็เจ๊งนะ วิศวกรมาเล่นหุ้นก็เจ๊งเหมือนกันนะ ก็พูดง่ายๆว่า ตลาดหุ้นเนี่ยเป็นขั้นสุดของการเอาตัวรอดแล้วกันเนาะ คือตอนที่คุณมาเล่นหุ้นเนี่ย เบื้องต้นเลยคุณต้องตั้งเป้าก่อนว่า อย่าขาดทุนก่อนนะ ถ้าคุณผ่านด่านนี้ไปได้แล้วเนี่ย เริ่มเริ่มเสมอตัวแล้วนะ แล้วเริ่มทำกำไรได้ อันนี้เริ่มละ เริ่มเริ่ม แล้วเวลาเวลามันทบต้นของความรู้เนี่ย กำไรมันจะมาเป็นกอบเป็นกำเลยแหละนะ อย่างที่ผมเจอนะ ผมเองก็ไม่อยากจะเชื่อตัวเองเหมือนกันเนาะ ว่าสามารถลาออกจากงานมาได้ เลี้ยงภรรยากับลูก ภรรยาผมก็ไม่ได้ทำงานนะ นะครับ เหมือนโฆษณาชวนเชื่อเนาะ แต่ว่ามันมันเป็นเรื่องจริงอะนะ ผมก็ไม่ได้ทำงาน ภรรยาก็ไม่ได้ทำงาน ก็เรียกว่าอยู่อย่างสบายอะนะครับ ไม่ไม่ได้เดือดร้อนนะ แล้วก็ตัวผมเป็นคนสมถะด้วยนะครับ ไม่ได้ฟุ้งเฟ้ออะไรก็อยู่ได้นะครับ อ่ะ ทัศนคติที่สำคัญอีกข้อหนึ่งก็คือซื้อหุ้นเติบโตเท่านั้นนะ คุณอย่าไปซื้อหุ้นหดตัวนะ <laughs> อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเราลงรายละเอียดกันเนาะ อันนี้เราก็พูดคร่าวๆไปก่อน แล้วก็ซื้อหุ้นกำไรโตเท่านั้นนะ อย่าไปซื้อหุ้นกำไรหดนะ พูดพูดง่ายนะ ฟังดูง่ายเนาะ แต่จริงๆมันไม่ง่ายนะครับ ถ้ายังไม่รู้จริงไม่ควรซื้อหุ้นนะครับ ถ้ายังไม่รู้จริงนะ ไม่ควรซื้อหุ้น ก็ความรู้ช่วยปิดความเสี่ยง อันนี้แน่นอนที่สุดนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ต้องมีด้วยคือประสบการณ์นะครับ ความรู้และประสบการณ์นะ นะครับ อ่ะลองดูนะทัศนคติเหล่านี้ ทำไมเลือกเล่นหุ้นนะ พวก Forex ที เฟก Crypto ทำไมถึงไม่เล่น คือหุ้นเนี่ยมันมี พื้นฐาน มีกิจการจริง มีคนทำงานจริงนะครับ คืออ่ะผมถามว่าคุณรู้ไหมว่าใครเป็นคนสร้างคริปโต ไม่รู้นะ แต่ว่าบริษัทจดทะเบียนในตลาดทรัพย์เนี่ย ผู้บริหารต้องต้องโชว์หน้านะ เหมือนผมเนี่ยมาโชว์หน้าให้คุณดูว่าผมนะมีตัวตนอยู่จริง ต้องโชว์หน้าโชว์ตานะ เพื่อที่จะสร้างความน่าเชื่อถือไง แล้วถ้าสมมุติว่ามันมีการปั่นปั่นหุ้นเนี่ย มันก็มีกลตนะที่ดูแลนักลงทุน ก็เขาก็ต้องทำอ่า กฎหมายอ่ะ มีกฎหมายคอยควบคุมอ่ะ แต่คริปโตไม่มีนะ มีคนมาทวิตมาอะไร มันก็ขึ้นก็ลงแล้วจะไปจับเขาก็ไม่ได้ด้วย แต่ว่าความเสียหายมันเกิดขึ้นจริงไง ใช่ไหมคนที่เสียหายมันมันเสียหายจริงนะ แต่ว่าไม่สามารถเอาผิดใครได้เลย แบบเนี้ย ผมก็คิดว่าหุ้นเนี่ยมันมีพื้นฐานมีกิจการจริง มีคนทำงานจริง นะครับ เจ้าของเห็นหน้าชัดเจนว่าเป็นใครกิจการก็ของเขานะเขาก็ต้องดูแลให้ดีถูกไหม อันนี้เป็น common sense นะ แต่ว่าความเป็นจริงเนี่ยมันอาจจะมีการแบบ เล่ห์เหลี่ยมบ้างโกงบ้างอะไรเงี้ยนะ แต่ว่าอ้าวเรา common sense แล้วกันว่ากิจการเขาเขาก็ต้องดูถูกไหม มีการกำกับโดยกลตชัดเจนถูกกฎหมายนะครับ ถ้าปั่นหุ้นก็ลงโทษจริง เอาผิดจริงนะนะครับเนี่ยคริปโตเอ้ยผมไม่รู้ว่าใครเป็นเจ้าของเว้ย ไม่มีกิจการจริง มีแต่คนเล่นนะ ปั่นคริปโตไม่มีใครจับได้ ฟอกเงินไม่ถูกกฎหมายบางประเทศไม่มีใครควบคุม เอาผิดไม่ได้นะครับ สมมุติว่าคุณโดนแฮ็กข้อมูลโดนแฮ็กคริปโตไปหรือว่าจู่ๆคุณไปซื้อคริปโตอันหนึ่งแล้วเขาปิดเว็บไซต์ไปอย่างเงี้ย แล้วคุณจะไปแจ้งตำรวจแล้วตำรวจจะไปจับใครอะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าคุณโดนโดนสมมุติว่าคุณไปซื้อกิจการในตลาดหุ้นเนี่ยแล้วเขาเกิดเจ๊งขึ้นมาเนี่ยเขามีทรัพย์สินไงบางบางที่มีตึกมีอาคารมี เขาก็ขายนะเขามีหนี้ก็ต้องไปเคลียร์หนี้ก่อนแล้วก็มาจ่ายคืนผู้ถือหุ้นนะครับ บางบางบางกิจการมีทรัพย์สินแฝงเยอะด้วยนะมีตึกตัดค่าเสื่อมหมดแล้วอะไรแล้วโอ้โห นะแต่ว่าถามว่าผมสนใจคริปโตไหมผมสนใจนะครับผมไม่ได้รังเกียจเขานะเพียงแต่ว่าผมต้องการความปลอดภัยโดยเฉพาะการแฮ็กแฮ็กคริปโตแฮ็กข้อมูลเนี่ย หรือว่าจู่ๆมาปิดเว็บไซต์หนีอะไรเงี้ย นะถ้ามันตรงเนี้ยมันสามารถที่จะ ปลอดภัยขึ้นได้เนี่ยผมสนใจนะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันเป็นอนาคตนะครับ ก็ประมาณเนี้ยนะผมก็เลยอย่าง Forex ผมไม่พูดถึงแล้วกันเนาะ ที เฟก Forex อะไรพวกเนี้ยนะก็ลองไปพิจารณากันแต่ว่า ผมชอบหุ้นนะครับเพราะว่ามันมันมีพื้นฐานมีกิจการจริงมีคนทำงานจริงนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวผมฝากหนังสือนิดนึงนะครับสำหรับคลิปนี้ นะครับก็เฟ้นหาหุ้นเติบโตด้วยงบการเงินนะครับเป็นหนังสือที่ผมเขียนขึ้นมาเองนะนะครับ ก็ลองดูนะครับมีขายตาม แผงหนังสือทั่วประเทศนะครับแล้วก็ถ้าใครสนใจนะครับก็ติดตามได้ที่เพจ Naiwaen ลงทุนนะครับก็ รู้จักกันพอสมควรแล้วเนาะแล้วก็ มีคอร์สเรียนอะไรด้วยก็สนใจก็ลงลงเรียนได้หรือว่าสอบถามมาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมเอาเท่านี้ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันนะครับ สวัสดีครับ